สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ Geographical Indication GI คือ ชื่อหรือสัญลักษณ์ที่ใช้เรียกสินค้าที่มาจากแหล่งผลิตที่เฉพาะเจาะจง ซึ่งคุณภาพหรือชื่อเสียงของสินค้านั้นๆ เป็นผลมาจากการผลิตในพื้นที่ดังกล่าว GI จึงเปรียบเสมือนเป็นแบรนด์ของท้องถิ่นที่บ่งบอกถึงคุณภาพและแหล่งที่มาของสินค้า โดยกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เป็นแม่ทัพในการกำกับดูแล และเป็นผู้อนุญาตให้ใช้ตราสัญลักษณ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์กับสินค้าที่ผ่านกระบวนการตรวจสอบทะเบียน GI เพื่อเป็นการยืนยันและรับประกันคุณภาพสินค้า ตลอดจนสร้างความเชื่อมั่นให้แก่ผู้บริโภคด้วยมาตรฐานการผลิตและแหล่งที่มาได้อย่างแท้จริง ปัจจุบันสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือ GI นับเป็นกลไกสำคัญในการขับเคลื่อนเศรษฐกิจที่รัฐบาลให้ความสำคัญเป็นอันดับต้นๆ ทั้งในเรื่องของการส่งเสริมให้มีการขึ้นทะเบียน GI และการเร่งผลักดันการพัฒนาสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ในทุกมิติ โดยมีกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์เป็นกำลังสำคัญในการสานต่อนโยบายรัฐบาล เดินหน้ายกระดับสินค้า GI ไทย ผ่านโครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย มุ่งสร้างภาพลักษณ์ที่โดดเด่นให้แก่สินค้า สร้างมูลค่าเพิ่มผ่านบรรจุภัณฑ์ที่ทันสมัย สวยงามเพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้สินค้า GI ระดับชาติ และนานาชาติ และให้ผู้ผลิตและผู้ประกอบการสามารถสร้างรายได้ที่เพิ่มขึ้น แม้ในช่วงสภาวะสถานการณ์โควิดที่กำลังเผชิญในปัจจุบัน ความสมบูรณ์จากอัตลักษณ์อันโดดเด่นของสินค้า GI ไทย ที่ถูกหลอมรวมกับบรรจุภัณฑ์ที่มีความงดงาม จึงนับเป็นอีกหนึ่งในการสร้างความภาคภูมิใจ ให้กับสินค้า GI ไทย ในเวทีโลก
อนาคตของสินค้า GI นะครับคือการ พัฒนายกระดับคุณภาพสินค้าสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า GI นะครับบรรจุภัณฑ์ถือว่ามีความสำคัญมาก การออกแบบผลิตภัณฑ์นะครับต้องร่วมมือกับดีไซเนอร์ในการออกแบบเพื่อให้สามารถทำการตลาดได้ทั้งในประเทศและในระดับสากลครับ
การบูรณาการความร่วมมืออย่างยิ่งใหญ่ระหว่างกรมทรัพย์สินทางปัญญากระทรวงพาณิชย์ที่ได้เชิญนักออกแบบมืออาชีพที่มีประสบการณ์และผลงานด้านการออกแบบบรรจุภัณฑ์ระดับแนวหน้าของประเทศร่วมกันสร้างสรรค์ต่อยอดพัฒนาบรรจุภัณฑ์อันทรงคุณค่าให้แก่สินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์หรือสินค้า GI ไทย
ปัญญวัฒน์พิทักษ์สวรรค์ครับชื่อเล่นชื่อโต๊ดนะครับ
ตวิสามันมาศพานุค่ะ ชื่อเล่นว่าฝ้าย
นันทชัยสันทัดการครับ
สุกิตาหิรัญยชาวลิตนะคะ
ภูสิทธิ์แซ่หรือครับ
ในการดำเนินโครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ปี 2564 นี้ ได้คัดเลือกสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์จำนวน 10 รายการ เพื่อเข้าสู่การพลิกโฉม ยกระดับบรรจุภัณฑ์ให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการทั่วประเทศ
แปจ่อเขียวแม่สอดจังหวัดตากค่ะ
ตอนแว็บแรกบอกตามตรงเลยว่าแบงค์ค่ะ เพราะไม่รู้จักแปจ่อเขียวแม่สอดมาก่อนเลย ไม่เคยกินเลย
แปจ่อเขียวแม่สอดมันคือถั่วชนิดหนึ่ง ลักษณะคล้ายๆถั่วแปบค่ะ มาจากทางอินเดีย มันจะชอบอากาศที่เย็นนะคะ แล้วก็มีน้ำค้าง ถ้าไม่มีน้ำค้างเนี่ยมันจะไม่ติดฝัก มันก็เลยทำได้แค่ที่เดียวในไทยก็คือที่จังหวัดตากค่ะ
เริ่มมีความหนักใจว่ามันไม่ใช่ถั่วธรรมดา แล้วก็กลุ่มเป้าหมายคือวัยรุ่นที่ไม่รู้จักเหมือนเรา ซึ่งจะทำยังไงให้วัยรุ่นเนี่ยไม่รู้จักแล้วหยิบแล้วอยากลองซื้อไปกิน โลโก้เนี่ยก็เลยคิดว่าตัวฟอนต์ที่เป็นฟอนต์ลายมือดีกว่านะคะ เพราะว่าจะไปทางวัยรุ่นมากกว่า แล้วก็เลยมีการเขียนฟอนต์ด้วยตัวเองเลย ตัวบรรจุภัณฑ์ก็จะเน้นสีเขียวค่ะ เพราะว่าตรงนี้เป็นโจทย์ที่กลุ่มผู้ประกอบการเน้นเลยค่ะว่าของเขาเนี่ยซองสีเขียวเท่านั้น อันนี้เป็นลักษณะของแบบที่ได้มีการนำมาขึ้นรูปให้ดูคร่าวๆนะคะ
โอ้ยชอบมากค่ะ ว่ามันแบบมันทันสมัยมาก ตามที่เราคาดหวังไว้ โลโก้ก็เป็นรูปคุณแม่นะคะ ที่เราส่งมาให้กับทางนักออกแบบ ทางนักออกแบบเขาก็มาตัดทอนเส้นเป็นตัวการ์ตูน คนแก่ใจดี ใส่แว่น แก้มใส ซึ่งน่ารักมากค่ะ
ส้มโอหอมควนลัง กลิ่นมันหอมแล้วก็มันหวานกรอบไม่มีเมล็ด
Packaging เดิมเนี่ยใช้พลาสติกมาสานกันให้เป็นลักษณะฉลอมหรืออะไรเงี้ยครับ มันไม่ได้ตอบโจทย์เรื่องของการเห็นของผู้ซื้ออะไรเงี้ยครับหมายถึงว่าจริงๆแล้วมันควรจะต้องมีภาพลักษณ์ที่ชัดเจนและถ้ากรณีที่เรามีบรรจุภัณฑ์ที่ดีขึ้นมันจะทำให้ราคาของสินค้ามันเพิ่มมากขึ้นด้วย
อยากได้ที่ราคามันไม่สูงเกิน แล้วก็พอถือขึ้นเครื่องบินได้
ตัวโลโก้เองเนี่ยมันมีเรื่องของ target ของลูกค้าเข้าไปมีส่วนร่วมในการออกแบบครับมันเป็นของฝากอ่ะมันก็พูดถึงครอบครัวเราก็เลยปรับเรื่องของโลโก้ให้ค่อนข้างมินิมอลน่ารักขึ้นแล้วก็มีความ friendly เรากำหนดลายให้ค่อนข้างเป็น abstract นิดนึงตรงที่การเล่าเรื่องแบบ abstract บางอย่างเหมือนเอาแค่ตัวลายมาปะให้มันเกิดลายใหม่ขึ้นมามันน่าจะสร้าง value ของการขายได้มากขึ้น
โลโก้ก็สวย ลายก็สวย กล่องมันมีสัญลักษณ์ของควนลังด้วยของจังหวัดสงขลา เวลาคนมาซื้อส้มโอก็ได้รู้ว่ามาจากที่ไหนของใคร สวยสวยมาก
กล้วยเล็บมือนางชุมพรครับ รูปร่างหน้าตาความอร่อย จะไม่เหมือนกล้วยทั่วไป จะเป็นลูกเล็กคล้ายมือคนนะครับผม รสชาติมันจะมีความหวานในตัว ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ต้องใส่น้ำผึ้งภูมิอากาศของจังหวัดชุมพรที่แบบปลูกและอร่อยที่สุดของประเทศไทยครับ อยากเปลี่ยนแพ็กเกจใหม่ให้มันดูดีขึ้น ให้มันดูแบบสวยงามขึ้น เห็นแล้วก็ดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นอย่างนี้ครับ
ตอนแรกอะยังสับสนอยู่ว่ามันคือ กล้วยเป็นหวีหรือกล้วยอบ แล้วพอหลังจากที่ได้รับโจทย์ว่ามันคือกล้วยอบปุ๊บมันก็จะมี concern เกี่ยวกับธรรมชาติของกล้วยเขาอะจะต้องรักษายังไงเก็บยังไงให้รักษาสภาพ ผลิตภัณฑ์ไว้อยู่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้าในโลโก้ก็คือด้วยความที่ปุณิกาเงี้ยคือมันเป็นความหมายที่แบบเฉพาะมากๆฝ้ายก็เลยแบบดึงเอาไอเดียอย่างอื่นมา ในโลโก้อะค่ะก็เลยจะแบบ มีการ blend element ของกล้วย element ของการเป็นทะเลท้องฟ้า พระอาทิตย์อย่างเงี้ยค่ะเข้ามาในงานโลโก้ค่ะ แพ็กเกจอะพอเราพูดถึงกล้วยใช่ไหมคะเราก็จะนึกถึงลิง <laughs> พูดง่ายๆจะเป็นเรื่องของแบบ แม้แต่ลิงยังเคี้ยวเพลินอะไรเงี้ย ให้มันลิงก์กับแบบความสนุกสนานของการที่มันเป็นแบบของกินเล่นอะไรเงี้ยค่ะ ความเป็นชุมพรอย่างเงี้ยค่ะมันก็จะมี element ของการเป็นทะเลการเป็นแบบภูมิทัศน์ทะเลอะไรเงี้ยค่ะ
เลือกไม่ถูกว่าจะเอาอันไหนดีมันสวยคนละแบบกัน มีเรื่องราวของสมัยโบราณ การค้ากล้วย ผมว่ามันน่าจะช่วยดึงดูดลูกค้าได้มากขึ้นครับ ช่วยให้น่าซื้อมากขึ้นอะไรเงี้ย ช่วยมูลค่าของสินค้า ดูแพงขึ้น สวยจนเลือกไม่ถูกเลือกนานเลยเมื่อกี้
ผ้าหม้อห้อมแพร่ วัตถุดิบหลักผลิตจากใบห้อมที่บ้านนาคูหาที่เติบโตได้ดีในอุณหภูมิที่เหมาะสม แล้วก็สกัดออกมาเป็นสีน้ำเงินเข้มอมดำเป็นวัตถุดิบหลักที่เราเรียกว่าห้อมเปียกนำมาใช้ในการย้อมผ้าสีจากธรรมชาติด้วยวิธีการย้อมเย็น
ในตัวผลิตภัณฑ์เนี่ยก็จะเป็นงานคราฟที่ มีความดิบ นิดนึงมีความอาร์ต จะไม่เน้น งานที่ เนี้ยบหรือเรียบร้อยเกินไปซึ่งก็เป็นเสน่ห์ของแบรนด์นี้ครับ
จริงๆแล้วปัญหาหลักหนึ่งของแบรนด์ผมเลยสินค้าของผมเนี่ยแต่ละชิ้นที่ออกมาขนาดมันจะไม่เหมือนปกติในข้อที่2ก็คือชื่อแบรนด์หม้อห้อมแพร่เนี่ยทุกคนก็ใช้กันอะมันก็กลายเป็นเหมือนชื่อที่มันเป็น local ที่ทุกคนเนี่ยพูดถึงผ้าหม้อห้อมจะไม่ได้นึกถึงแบรนด์เราเป็นหลัก สินค้าที่เราได้รับการคัดเลือกคือรองเท้ามันเป็นปัญหาหลักอย่างหนึ่งของเราก็คือว่าเราไม่มี packaging ที่จะมาใส่รองเท้าเราได้ซึ่งง่ายที่สุดนะตอนนั้นที่เราทำก็คือถุงผ้ามันก็เลยเหมือนเป็นโจทย์ที่ค่อนข้างหนักสำหรับน้องเขาด้วยเหมือนกัน
พอผลิตภัณฑ์มันเยอะมากเนี่ยจริงๆเครียดเลยเครียดเหมือนกันเพราะว่าจะทำยังไงให้ใช้ได้หมด เดิมเนี่ยคุณแนทมีโลโก้อยู่แล้วลักษณะเป็นคล้ายๆเลข8หรือว่าเครื่องหมาย infinity นะครับไอความกลมของตัว O นั้นน่ะมันก็เปรียบเสมือนรูปทรงของ หม้อ ที่ใส่น้ำห้อมนะครับไว้ย้อมผ้าฮะ ก็เลยเอา ตัวนั้นน่ะมาพัฒนา ส่วนแพคเกจจิ้งก็จริงๆทุกแบบก็สามารถใส่ผลิตภัณฑ์ได้หลายขนาดนะครับแต่ว่าตัวที่คุยกันแล้วชอบจริงๆเนี่ยก็จะเป็นกระดาษคราฟพิมพ์ลายเลย อาจจะพับห่อก้นทำเป็นถุงก็จะมีความยับของกระดาษบ้างแต่ว่ามันก็ เป็นสไตล์ครับ
วินาทีแรกที่เห็นโลโก้คือ ถ้าบอกว่าใช่เลยอ่ะ เหมือนเราเจอเนื้อคู่อ่ะถ้าพูดถึงคือมันแบบเฮ้ยมันใช่อ่ะมันเหมือนเราดีดนิ้วเป๊กเลยว่าใช่เขาสามารถดึง character ที่มันเป็นตัวตนของเราได้แม่รู้สึกว่าเฮ้ยมัน wow อ่ะแล้วมันใช่ด้วย ตัว packaging อ่ะมันสามารถเล่าเรื่องความเป็นตัวตนของสินค้าเราได้ดีโดยที่เราไม่ต้อง พูดอะไรมากได้แล้วคือมันเหมือนตอบโจทย์ของเราได้หมดทุกอย่าง
ข้าวหอมมะลิอุบลราชธานี เป็นข้าวที่ ได้รับแสงแรกกว่าใครในสยามนะครับ แล้วก็มีความหอมนุ่มอร่อยปลูกได้เฉพาะในพื้นที่เขตจังหวัดอุบลราชธานี ให้โจทย์ของนักออกแบบตอนที่คุยกัน ก็อยากได้กล่องบรรจุภัณฑ์แล้วก็ การออกแบบที่ว่าให้มันมั่นคงถาวรหรือคนดูแล้วอยากจะซื้อ
ก็คอนเซปต์อย่างตัวโลโก้เนี่ยคือทางผู้ประกอบการเขาอยากได้เป็นตัวรูปตัวเขาเองทีนี้เราก็ปรับให้มัน ดูทันสมัยขึ้นอย่างมีความเป็นชาวนาก็จะเป็นแบบใส่หม้อห้อมหรืออะไรเงี้ยครับเป็นกล่องที่เป็นรูปเสื้อหม้อห้อมซึ่งมันก็จะดูแตกต่างจากเจ้าอื่นๆ ก็จะเน้นความเป็นชาวนาแล้วก็จะมีพวก เอกลักษณ์ของจังหวัด โทนสีก็เป็นโทนสีธรรมชาติทั้งหมดก็คือเป็นแบบ เป็นสีน้ำตาลมีรูปบัวเนี่ยคือเหมือนเป็นดอกไม้ประจำจังหวัดนะครับ
เกินความคาดหมายนะครับโลโก้นี่ชอบมากเลยครับชอบมากที่ออกแบบเหมือนกับชาวนาแล้วใส่หมวก โดนใจมากครับขอบคุณมากๆเลย นะครับ บรรจุภัณฑ์ประทับใจและพอใจนะครับนักออกแบบออกแบบได้สวยงามถ้าได้ตัวนี้ไปนะครับผมว่าการสั่งซื้อ หรือว่าการขายนะผมว่าจะขายดีต้องขยายพื้นที่ปลูกแน่นอน นะครับ
ปลาแรดจังหวัดอุทัยธานีค่ะ เรามีเพียงปลาแรดสดที่เราขายแล้วก็ใส่ถุงหิ้วขายในท้องตลาด แต่เรายังไม่มีแพ็กเกจในเรื่องของเป็นสติกเกอร์ นึกภาพไม่ออกเหมือนกันว่ารูปแบบมันจะออกมาในลักษณะแบบไหน เพราะยังไม่เคยทำ คาดหวัง ไม่มาก เพราะว่าไม่รู้ว่าภาพมันจะออกมาเป็นยังไง แต่ก็เชื่อในฝีมืออาจารย์ ว่าอาจารย์เป็นนักออกแบบ จะต้องออกแบบมันน่าจะสวย
ตอนแรกที่ได้ยินชื่อเรานึกถึงคำว่าแรดก่อนค่ะ <laughs> เพราะว่ามันเด่นมากนะคะ ผู้ประกอบการไม่ได้บีฟอะไรมาเลยค่ะนะคะ มันก็เลยกลายเป็นการเปิดกว้างให้เราจะทำยังไงให้มันแรดถูกใจนะคะ กลุ่มเป้าหมายที่จะมาซื้อได้ มันมีแรดกี่ประเภทเราก็เลยมา research กันนะคะ แล้วก็มาวาดเป็น character ต่างๆ มันสนุกนี่ว่ามันจะต้องหา prop แต่งตัวให้ปลาแรดตรงนี้ค่ะ จะทำยังไงให้แรด packaging ก็คือมีการติดเป็นฉลากนะคะกันน้ำนะคะบนซองพลาสติกของเดิมของผู้ประกอบการค่ะ แต่คราวนี้ฉลากเนี่ยค่ะจะเป็นแนวตั้ง พอเป็นแนวตั้งเนี่ยมันก็จะสร้างจุดเด่นให้กับสินค้าของเขาแล้วค่ะ เพราะว่าปกติอะค่ะฉลากส่วนมากจะเป็นแนวนอน อันนี้เริ่มเปรี้ยวจัดจ้าน <laughs> เริ่มระดับความแรด
พอเรามาเห็นภาพจากที่อาจารย์ให้ดูแล้วมันสวยมากกว่าที่เราคิดไว้ตะลึงนะรู้สึกว่าเราก็ตะลึงเหมือนกันคิดไม่ถึงว่าขนาดนี้สติ๊กเกอร์ตัวนี้เราก็สามารถเพิ่มมูลค่าสินค้าเราได้แน่นอนชอบ <laughs> ถูกใจ
นิลของจังหวัดเราขึ้นชื่อ เพราะมีที่เดียวที่มีนิลแล้วสามารถผลิตมาเป็นงานจิวเวลรี่สวยๆได้ ประเทศอื่นๆก็มารับของของเราคำพูดที่ชาวต่างชาติบอกเราเวลาเจอเราว่านิลที่นี่ดีที่สุดเวลาฉันมาฉันต้องมาเอาที่เธอ
จริงๆแล้วเหมือนนิลเมืองกาญจน์เองตอนนี้เขาไม่มีเรื่องของ Product แล้วก็ไม่มีเรื่องของ Branding ที่ชัดเจนนะครับเราก็เข้ามาออกแบบในส่วนของที่เป็นทั้งโลโก้ แล้วก็ส่วนที่เป็นของ Packaging ทั้งหมดแล้วก็สร้างอัตลักษณ์ของแบรนด์ให้มันชัดเจนยิ่งขึ้นนะครับ ผมก็จะเอาเรื่องของโครงสร้างลวดลายของนิลเนี่ยมาปรับแล้วก็จัด composition ใหม่ ไม่ได้ยึดตายตัวว่าจะต้องเป็นโครงสร้างนี้โครงสร้างนี้แต่ว่าเพราะว่าเหมือนตัวแบรนด์จริงๆเขาผลิตหลายอย่างแล้วตัวจริงๆตัวนิลเองเนี่ยมันสามารถตัดแล้วก็คัดหรือว่าเจียให้มันเป็นรูปแบบอื่นๆได้หมดเลยครับ ก็เลยคิดว่าเอารูปแบบที่นิลโดยรวมโครงสร้างไหนที่มันน่าสนใจมาประกอบกันให้เกิดโครงสร้างใหม่ขึ้นมาอะไรเงี้ยครับผม ตัวโลโก้มันแข็งแรงกว่าตัวเรื่องของลายมากกว่า
โลโก้ที่เห็นครั้งแรกอ่ะเขาจะมีแบบให้เรา3แบบเนาะรู้สึกว่า มัน professional แล้วก็ ดูหรูดูแพงแล้วก็ถูกใจรูปแบบบรรจุภัณฑ์ลวดลายสวยดีแล้วก็พี่ชอบเพราะพี่ไม่เคยเจอใครออกแบบเป็นลวดลายติดกับกล่องให้เราอะไม่มีพอเจอแล้วเข้าท่าสวยดีสินค้าเราเนี่ยดูดีขึ้นดู high ขึ้นเป็นแพ็กเกจแล้วก็เป็นแบรนด์ที่ติดตาหรือว่า ต้องใจลูกค้ามากขึ้นพี่หวังไว้ว่าอย่างนั้น
ทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ ด้วยว่าคุณสมบัติของพื้นที่ดินภูเขาไฟของเรานะคะ ซึ่งมีหินบะซอลอยู่เป็นแร่ธาตุใต้ดินนะคะทำให้ทุเรียนภูเขาไฟเนื้อละเอียด กรอบนอกนุ่มในหวานละมุนลิ้นกลิ่นไม่ฉุนค่ะ อยากได้ความเป็นอัตลักษณ์ของภูเขาไฟศรีสะเกษลูกค้ามองปุ๊บเนี่ยรู้ได้เลยว่านี่คือทุเรียนภูเขาไฟศรีสะเกษ
ด้วยชื่อมันน่าสนใจอยู่แล้ว ดังนั้นฝ้ายก็เลยคิดว่า ก็เอาคำว่าภูเขาไฟนี่แหละ ที่แบบมาเป็นตัว main element ในการที่จะเล่าเรื่องผ่าน packaging ค่ะ เริ่มจากโลโก้เนี่ยคือชื่อภูทวีทรัพย์เนาะคือภูมันก็คือแบบภูเขาอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องของ landscape อยู่แล้ว ทวีทรัพย์มันก็คือจะเกี่ยวกับความรุ่งเรืองทรัพย์สินอะไรอย่างเงี้ยมันเป็นชื่อที่แบบมีความมงคลอยู่แล้วในตัว ไอเดียที่ฝ้ายเอาไปใช้ในการออกแบบค่ะ มันก็จะเป็นเรื่องของ landscape เรื่องของสีที่เกี่ยวกับความรุ่งเรืองความเงินทองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็แบบมีสีโทนร้อนสีส้มขึ้นมานิดนึง เพื่อที่ยังจะสื่อถึงความเป็นภูเขาไฟของพื้นที่ใน area นั้นค่ะ
ตอนแรกคิดว่าจะมีแค่ มาให้เราเลือกอย่างละอันอะไรประมาณนี้ แต่ที่ไหนได้ก็คือเขาทำให้ได้เยอะขนาดนี้เลยเหรอ พอแบบแรกแบบที่2แบบที่3มาคือมันเป๊ะทุกแบบเลย อยากจะได้ทุกแบบเลยด้วยซ้ำมันจะสร้างชื่อเสียงแล้วก็อัตลักษณ์ให้เรามากยิ่งขึ้น มันตอบโจทย์ให้กับทั้งตัวกลุ่มเป้าหมายแล้วก็ตัวเรา และแน่ใจว่า คนที่ซื้อเนี่ยจะต้องดูที่กล่องเป็นอันดับแรกนะคะเพราะว่ากล่องสวยมากจริงๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
กาแฟเมืองกระบี่ค่ะ ที่เราปลูกกาแฟตัวนี้มานานแล้วค่ะ นานมากตั้งแต่รุ่นคุณแม่ ข้างล่างจะเป็นดินภูเขาไฟทำให้รสชาติของกาแฟจะแตกต่างกว่าของที่อื่นนะคะ มีความเข้มข้นและมีความหอม หอมไม่พอนะคะ หวานด้วย พอกินปุ๊บมันจะรู้เลย พอหวานปุ๊บมันจะขึ้นจมูกความหอมขึ้นมา
ทางผู้ประกอบการหรือพี่ติ๋มเนี่ยให้โจทย์แบบกว้างๆมาเลย คืออยากให้มันดูทันสมัยขึ้น เพราะว่าแพคเกจจิ้งเดิมแก น่าจะแบบสมัยคุณแม่ยังสาว แกบอกอย่างนั้น ทั้งหมดทั้งมวลเลยคือมันเป็นกาแฟ โรบัสต้า เพราะนั้นเราจะทำ โรบัสต้าที่พิเศษตัวเนี้ย ยังไง ให้คนรู้สึกว่ามันพรีเมียม ส่วนโลโก้เนี่ยเราก็ ทำการปรับให้เข้ากับยุคสมัยก็จะเป็นนกแต้วแล้ว แล้วก็คาบ กิ่งกาแฟที่มีผลเชอร์รี่กาแฟอยู่ บรรจุภัณฑ์ใช้ลายเส้นวาดภาพของอ่าวไร่เลครับ เป็นรูปทะเลที่มีภูเขาที่มองแล้วรู้สึกว่า นี่แหละคือกระบี่ แล้วก็มีกราฟิกเป็นรูปต้นกาแฟ แล้วก็ผลกาแฟ ก็สื่อถึงความที่พี่ติ๋มเนี่ยเป็นผู้ปลูกแปรรูปคั่วก็เป็นผู้ทำเองทั้งหมด อันนี้ก็จะใช้ลายของกาแฟแต่ว่าเอาสีของผ้าปาเต๊ะนั่นแหละ เอาสีความสดของเขามาใช้
ดีใจมาก นี่แหละที่ผมต้องการจริงๆตอบโจทย์ได้เลยโจทย์แรกเลยตั้งแต่โลโก้แล้ว ชอบแบบหนึ่งมากและพอมีคำว่า Italian brand คาดว่าเราต้องการตรงนั้นอะจำง่ายอะคลองท่อมคือบ้านเกิดของเราและนกแต้วแล้วก็มีที่เดียวในโลกที่อำเภอคลองท่อมที่แหล่งปลูกที่กาแฟเราอยู่และมีคำว่ากระบี่เล็กๆแหล่งกำเนิดมาจากกระบี่นี่ค่ะ ทีมชอบตรงนี้
ส้มโอทองดีบ้านแท่นนะครับ เป็นส้มโอที่มีรสชาติหวานอมเปรี้ยวเนื้อจะแน่นสีขาวอมชมพู หวานฉ่ำไม่มีรสขมและรสซ่าครับ ผลผลิตของเราเนี่ยในแต่ละรอบปีส่งทั้งต่างประเทศแล้วก็ทั้งภายในประเทศนะครับ
คือเขาไม่มีตราผลิตภัณฑ์เป็นของตัวเองเพราะฉะนั้นเขาจะใช้เป็นกล่องกลางซึ่ง ใช้หลายๆหมู่บ้านรวมๆกันแล้วก็มันก็จะไม่มีเอกลักษณ์ ที่มันจะโดดเด่นเป็นตัวเฉพาะของเจ้าของเองครับคือเวลาที่ลูกค้าติดใจปุ๊บ เขาอาจจะไม่ได้กลับมาซื้อเจ้าเราก็อาจจะไปซื้อเจ้าอื่นแทนอย่างเงี้ยครับ
ให้ไอเดียกับผู้ออกแบบว่าต้องการให้มีเอกลักษณ์ของจังหวัดชัยภูมินะครับ
จุดเด่นของจังหวัดชัยภูมิก็จะมีเรื่องของป่าหินงามแล้วก็ดอกกระเจียวซึ่งตัวแบรนด์ผู้ประกอบการเขาอยากได้เป็นรูปส้มโอกับรูปดอกกระเจียวแล้วก็เอามาปรับให้แล้วคือทำให้หลายๆแบบก็คือลองให้ดูหลายๆทางครับ ดอกกระเจียวเนี่ยผู้ประกอบการจะชอบมากเป็นพิเศษก็คือเอามาใช้ประกอบบางส่วนก็คือเอาลายธงชัยของชัยภูมิเนี่ยเอามาใช้ประกอบอะไรเงี้ยครับ ที่ใช้เนี่ยจะเป็นสีธรรมชาติก็คือจะเป็นโทนสีเขียวจากเปลือกส้มโอนะฮะแล้วก็ตัวเนื้อเนี่ยจะเป็นสีชมพูออกชมพู ก็เลยใช้สีเขียวสีชมพูแล้วก็สีน้ำตาลอิฐเนี่ยเป็นสีประจำจังหวัดชัยภูมิ
โอ้ตื่นเต้นครับดีใจแล้วก็ตรงใจจุดเด่นในเรื่องของเอกลักษณ์หรือว่ารูปแบบที่มันแปลกตัวเนี้ย รวมถึงการรักษาสิ่งแวดล้อมด้วยนะครับก็ คิดว่าตัวนี้จะเป็น ตัวที่ดึงดูดผู้ที่จะซื้อเป็นของฝากนะครับบรรจุภัณฑ์ของเราครับ
ชอบโครงการนี้ฮะก็เพราะว่าเหมือนเป็นการค้นหาของดีในประเทศไทยนะครับ Product หลายๆคนเนี่ยก็ดีอยู่แล้วครับพอมีโครงการมีโปรเจกต์นี้ขึ้นมาก็เหมือนสื่อให้โลกรู้ มากขึ้นว่ามันมีดีอะไร
เป็นโครงการที่ดีมากถ้าเป็นไปได้เนี่ยก็คืออยากให้มีต่อไปเรื่อยๆเลยค่ะเพื่อพัฒนาสินค้าของไทยเนี่ยให้มันดียิ่งขึ้นนะคะสามารถส่งต่อไปนอกประเทศได้นะคะหรือว่าทำให้คนไทยเองเนี่ยภาคภูมิใจในสินค้าของเรา
ดีใจค่ะ ดีใจมาก ๆ เลย 1 ใน 10 ของประเทศ ยิ่งโดยเฉพาะได้เห็น สิ่งที่ทาง GI ทำให้ก็ประทับใจมาก สวยมาก ๆ เลยค่ะ เชื่อว่าแพ็กเกจที่ออกมาเนี่ยจะทำให้ผลผลิตของเราขายดียิ่งขึ้นค่ะ
อยากจะให้มีโครงการดีๆ อย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆ เพราะบางครั้งผู้ประกอบการเองก็ไม่สามารถที่จะพัฒนาบรรจุภัณฑ์ของเราให้ดีไปตามที่เราอยากจะได้
ให้เราถ่ายรูปถ่ายวิดีโอให้ความสำคัญทำแพ็กเกจให้เรา ยิ่งรู้สึกดีที่ว่าเขาใส่ใจแล้วก็สนับสนุนเราขนาดนี้เลย
ก็ได้รับความอนุเคราะห์ส่งเสริมอย่างเรียกว่ายังไม่เคยได้รับมาก่อนนะขอชื่นชมนะครับขอชื่นชมจากใจจริง
ก็อยากจะฝากขอบคุณนะครับทางกระทรวงพาณิชย์ทั้งกรมทรัพย์สินทางปัญญาและทั้งอาจารย์นักออกแบบก็อยากจะนำองค์ความรู้นำสิ่งใหม่ๆที่ได้กลับไปพัฒนาต่อยอดให้เกิดความยั่งยืนแล้วก็ให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ได้รับประโยชน์ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ
การขึ้นทะเบียน GI เนี่ยทำให้ชุมชน นะครับที่เป็นแหล่งผลิตหรือเป็นแหล่งกำเนิดสินค้าเนี่ยมี ระบบเศรษฐกิจที่เข้มแข็งที่ดีมากขึ้น ซึ่งตรงนี้เราก็พยายามที่จะให้สินค้า GI เนี่ยมีการขยายตัวในต่างประเทศได้ เราก็มีการสนับสนุนให้มีการไปจดนะครับสินค้า GI ที่มีศักยภาพในหลาย ๆ ประเทศ
นับเป็นความสำเร็จอีกหนึ่งก้าวสำหรับโครงการพัฒนาบรรจุภัณฑ์สิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ไทย ปีพ.ศ. 2564 ในการพัฒนาต่อยอดและยกระดับสินค้าสิ่งบ่งชี้ทางภูมิศาสตร์ให้เกิดภาพลักษณ์ที่โดดเด่น สามารถถ่ายทอดอัตลักษณ์ความเป็นหนึ่งเดียว อันทรงคุณค่าของท้องถิ่นไทยได้อย่างงดงาม ส่งผลในการสร้างความแข็งแกร่งและสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้า GI ไทย เป็นการเพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันให้กับผู้ผลิตและผู้ประกอบการสามารถขายสินค้าได้ในราคาที่สูงขึ้นนำเสนอความภาคภูมิใจสู่สากล อันจะนำมาซึ่งความเข้มแข็งในชุมชน เพื่อสามารถเติบโตทางเศรษฐกิจฐานรากที่มั่นคง มั่งคั่ง และยั่งยืนต่อไป